อนุบาล
เฮ้ยนนเอ้ยเยอะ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 
นี่ยิ้มแล้ว ตัวยิ้ม
ยิ้มสวยๆนะไม่ต้องคิ้วขมวดนะ
อะเกลือ
ว้าย อันนี้
ก็ไฟหาย
โอ้ย ทำหมู ตั้งท่าหน่อยยิ้มหวานหน่อย ไม่ยอมยิ้มเลย ยิ้มหน่อยลูก
ชี้
ยิ้มไม่เป็นยิ้มอย่างเงี้ย
นิ่งไว้ มาตรงตรงนี้นะอ่านิ่งไว้คนเก่งเก่งมาก
เอามองกล้องลูกมองกล้องเออนั่นแหละยิ้มอย่างนั้นแหละสวย
เอาอย่าโอ้ยเลย
เอาคอเบี้ยวซะแล้ว
มองกล้องเร็ว
มองกล้องลูกมองกล้อง ตกใจ
ไม่ยิง เดี๋ยวนะนิ่งไว้นะแป๊บเดียว มองกล้อง
เบี้ยวอะ
ตาขึ้นมาเอง
ทำไมหัวเอียง
อย่างเงี้ย
เอียงอีกแล้วลูก คอเบี้ยวอ่ะหัวเบี้ยววะเนี่ย
อืม
อ่ะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าเอียงอย่าเอียง
เอาเฉยเฉยเฉยแข็ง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 ยิ้มหน่อยแข็งแข็ง
อย่าเอียงไปอีกแล้ว เอา
เอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้เออโอเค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 เออ
เอียงหัวมาทาง เอียงหัวมาทางป๊าป๊านี่ แล้วมองกล้องลูกแล้วมองกล้องมองกล้องเร็วๆมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยยิ้มเออยิ้ม
เออโอเคโอเคโอเค เอียงเอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้เอียงทางนี้เออเอียงมาเอียงเออเออ
มัดผมเบี้ยว มัดผมเดียว
เออ
มาเอียงหาป๊าป๊าหน่อยมาเอียงหาป๊าป๊าหน่อย
เอียงทางนี้เอียงทางนี้เอียงทางนี้เอียงไม่ใช่เอียงอย่างนี้เอียงหัวอย่างนี้เอียงหัวอย่างนี้
เอา เอียงหัวลูกหันหน้ามาหา กลายเป็นว่ามันยิ่งกว่าเดิมอีก
เนี่ยนิ่งไว้
เอออยู่เฉยอยู่เฉยแข็งแข็งเลยตัวแข็งเลย
แข็งไหมยิ้ม
ตัวแข็งเลย
ยิ้มหน่อยค่ะเออยิ้ม
ตัวแข็งเลย
อย่าดึงเสื้อสิลูก
ไม่ได้
ตัวแข็งเลย
โอ้ย
โอ้ย ตัวแข็งเลยเอาใหม่แล้วตัวแข็งเลย
มาทางนี้เร็ว
เนี่ยมองกล้อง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 
มองกล้องพี่เขานี่
นี่นี่เลยนี่เลยมองนี่เลยมองนี่เลย มองนี่เลย
น่าจะใกล้เคียง
อ่าได้
เอาไหมสวยไหม
น่าจะโอเคเพราะว่าอนุบาลเนาะ
ได้แล้ว อ่าได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เขาไม่ซีเรียส
เขาไม่ได้ซีเรียสเอางี้ก็ได้
มากลับบ้านได้ลงเองได้ไหม
ไม่ได
ไม่น่าได้
้ สูงไปไปไป
อุ้ย อุ้ย
ทีอย่างนี้เลยยิ้มหวานเชียว
อุ้ย แบบนี้เลย อ่ะลงมาสิลงได้ไหม
ไปเร็วๆไม่ได้
ลงไม่ได้ลงไม่ได้โอเคลงลง